เดี๋ยวเราจะมาลอดใต้ท้องพญานาคกันนะครับ ลอดปาฏิหาริย์แรกนะครับ ปาฏิหาริย์ที่ 1 คือการให้นะครับ ปาฏิหาริย์ที่ 2 คือ ศีล คือความประพฤติเรียบร้อยนะครับ ลอดที่ 3 คือ บริจาค การเสียสละความสุข ความสบายของตน ลอดที่ 4 ก็คือ อาชวะ คือความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ลอดที่ 5 นะครับ จะเป็นมัทธะ คือความสุภาพอ่อนโยน และลอดที่ 6 นะครับ ก็จะเป็นตบะ คือการระงับยับยั้งมิให้เกิดกิเลสเข้าครอบงำนะครับ ลอดที่ 7 นะครับ คือ อักโกธะนะครับ คือความไม่โกรธนะครับ ลอดที่ 8 นะครับ คือ อหิงสา ความไม่เบียดเบียน ความไม่บีบคั้นกดขี่นะครับ ลอดที่ 9 นะครับ คือขันติ ขันติก็คือความอดทนนะครับ และลอดที่ 10 นะครับ ก็คือ อวิโรธนะ คือความไม่ประพฤติผิดในธรรมนะครับ ทั้งหมดก็จะมี 10 ลอดด้วยกันนะครับ การลอดทั้งหมด 10 ครั้งนะครับ แต่ละลอดนะครับก็จะมีคำสอนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการลอดใต้ท้องพญานาคที่วัดแจ่มฟ้าเขาสูงนะครับ